กิจกรรมความเพียรห้า ครั้งที่ ยี่สิบเก้า รหัส สามแปดหนึ่ง บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปเตนะ มิคทะเย ตัตระโข ภควา ปัจจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตาปภะชิเตนะนะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หิโนคัมโปโปถุชะนิโก อนะริโย อนัตถสัญหิโต โยจายังอัตตกิลิ มะถานุโยโคทุกโข อนาริโย อนัตถสัญหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปัสยามะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปัสยามะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมโคเสยยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปัสยามะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปะทะ ปะนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกะปริเทวทุกขโทมะนสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาอิ ทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยาหังตัณหาโพโนภวิภานันทิราคะสหัสคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิรักโคมุติอนารโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธคทามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมโคเสยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทัง ทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโกอุทปทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโกอุทปทิตังโคปนิทังทุกขังสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโกอุทปทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโกอุทปทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโกอุทปทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโกอุทปทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจ ฉิกะตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโกอุทปทิอิทังทุกขานิโรโธคทามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโกอุทปทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธคทามินีปฏิปทาอริยสัจจังภเวตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโกอุทปทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธคทามินีปฏิปทาอริยสัจจังภเวภวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโกอุทปทิยวียวกีวัจจเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏฐังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสัสสมณพัมมะนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยาสิงยโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจ เจสุเอวันติปริวัฏฐังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสัสสมณพัมมะนิยาปชายะสเทวมะนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยาสิงญาณจะปนะเมทัสสนังอุทปทิอกุปปาเมวิมุตติ อะยะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติอะทะมะโวจะ ภะคะวา อันตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวันโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิญจาปนะเวกาย กะระณัสมิง ภัญญมาเน อยัสมันโตโกฏัญญัสสะวีชะระชังวีตะมะลังธัมมะจักขุงอุทปะทิยังกิจจิสมุทยธัมมังสพันตังนิโรธธัมมันติวะวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมานุสาเวสุงเอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปเตนะมิคทะเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปวัตติ ยังสมเนนะวาพัมมเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมันกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตวาติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตวาติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายาวาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาดุสิตเทวาสัทธมนุสาเวสุงดุสิตานัง เทวานังสัทธังสุตวานิมะนารตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมานารตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรานิมิตวัส สวันตีเทวาสัทธามนุสาเวสุงปรานิมิตวส วันตีนังเทวานังสัทธังสุตวาธัมมกายิกาเทวาสัทธามนุสาเวสุงเอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปเตนะมิคทะเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปปติวัตติยังสมเนนะวาพัมมุนาวาเทเวนะวา มาเรนะวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุเตนะยะวะพัมมะโลโกสัทโธอัคคุคันคัจฉิอายัญจะทัสสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมานาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัถโขภควาอุทานังอุทาเนสิอายา สิวัตโกโกทัญโยอายาสิวัตโกโกทัญโยติอิติหิทังอายัสมันโตโกทัญญสะอัญญาโกทัญโยเตวะมานังอโหสีติ